ณ บ้านพักเด็กเขาดี หรือเรียกชื่อว่าคริสตจักรเขาดี อยู่ที่อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ถนนสายแม่จันแม่อาย มีสมาชิกภายในคริสตจักรทั้งหมด สองร้อย คนโดยประมาณ แล้วก็มี สมาชิกข้างนอกคริสตจักรอีกประมาณ สามครอบครัวใหญ่ๆ ณ บ้านคิด ณ บ้านพักเด็กเขาดีก็มีการเตรียม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทุกๆปี โดยมีการจัดซุ้มอาหาร โดยแบ่งตามสี ซุ้มที่หนึ่งคือ ซุ้มสีเหลือง จะทำอาหารจำพวกยำ ซุ้มที่สองคือซุ้มสีส้ม จะทำอาหารจำพวกทอดรวม ซุ้มที่สามนั่นคือซุ้มสีม่วง มีชื่อว่าโพล่า จะทำอาหารจำพวกแหนม ส่วนซุ้มสุดท้ายคือซุ้มสีฟ้า ก็จะทำพวกอาหารกาแฟเครื่องดื่มโอวัลติน เป็นต้น โดยซุ้มต่างๆเหล่านี้ ก็จะมีพ่อสีแม่สีที่คอยดูแล แล้วก็มีการจัดเตรียมอาหารอยู่ตลอดเวลา เพื่อแต่ละซุ้มจะมาแบ่งจะมาเดินชิมมารับประทานตามแต่ละซุ้ม แต่ละซุ้มก็จะมีการตกแต่งอย่างสวยงาม เพราะการตกแต่งนี้ในตอนท้ายก็จะมีการโหวตคะแนน ก็จะมีคณะกรรมการที่จะมาให้คะแนน ว่าซุ้มไหนได้รับการโหวตหรือว่าการให้คะแนนมากที่สุดตรงนั้นก็จะได้รับเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็จะมีรางวัล เช่นขนมปิ๊บหรือว่ามาม่าเป็นต้น ซึ่งสมาชิกซุ้ม ในแต่ละซุ้มก็จะมี สมาชิกรวมกันแล้วประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนโดยประมาณ แล้วก็ใน ในคริสตจักรนี้ หลังจาก ที่ มีการเคาน์ดาวน์เสร็จแล้ว หรือว่ามีการนับถอยหลังก็จะมีการอวยพร ให้กันและกัน ก็จะมีการอธิษฐานเผื่อกันมีการ อวยพรใน ในฐานะที่ เป็นคริสเตียน ก็จะมีการอธิษฐาน มีการ ให้พรกัน ให้ปีใหม่ที่จะมีสิ่งดีๆ อยากได้รับพระพร ร่วมกันแล้วก็จะมีสันติสุขมี ความหวัง ที่สมหวัง ครับผม ภายในคริสตจักร ใน การส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปี สองพันสิบสอง เข้าสู่ แล้วก็เข้าสู่ปี สองพันสิบสาม ขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้ครับผม